ดราม่าดาราดังไอซ์ปรีชญาสั่งซื้อไซยาไนด์มาใช้แก้ปัญหาสัตว์เลื้อยคลาน งูแล้วก็ตัวเงินตัวทองที่เล็ดลอดเข้ามาในบ้าน เรื่องราวเป็นยังไงสปริงสรุปให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจบุกตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังที่จำหน่ายสารไซยาไนด์ที่นำเข้ามาอย่างถูกกฎหมายแล้วปรากฏว่ามีการเปิดเผยรายชื่อคนที่สั่งซื้อไซยาไนด์ซึ่งก็มีชื่อของดาราสาวรายหนึ่งสั่งซื้อด้วยเดากันอยู่ไม่นานค่ะสุดท้ายคุณแม่ของไอซ์ปรีชญาก็ออกมาเฉลยว่าลูกสาวสั่งซื้อไซยาไนด์มาจริงเพื่อแก้ปัญหาสัตว์เลื้อยคลานทั้งงูแล้วก็ตัวเงินตัวทองที่เข้ามาในบ้านก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตตั้งคำถามต่อทันทีว่าไซยาไนด์กำจัดงูกำจัดสัตว์เลื้อยคลานอย่างตัวเงินตัวทองได้จริงหรือแล้วก็ทำอย่างไรค่ะ ล่าสุดนะคะเพจดาวแปดแฉกโพสต์ข้อความระบุว่าสัตวแพทย์ให้ความรู้มาแล้วค่ะว่าไม่มีใครใช้ไซยาไนด์เพื่อกำจัดสัตว์มีพิษเพราะว่าเป็นสารอันตรายและไม่เคยเห็นว่ามีการใช้ไซยาไนด์กำจัดสัตว์มีพิษค่ะนอกจากนี้นะคะอาจารย์คณะสัตวแพทย์ก็สอนให้นำไซยาไนด์มาใช้เพื่อสตาร์ฟแมลงโดยให้แมลงสูดดมให้สลบแล้วก็ให้นักศึกษาดูแล้วก็ศึกษาโครงสร้างของแมลงตัวนั้นๆค่ะนอกจากนี้นะคะยังสอนให้นักศึกษาสวมอุปกรณ์ป้องกันเสื้อผ้าถุงมือยางหน้ากากกันพิษก่อนที่จะทดลองเพราะเพียงแค่สูดดมสารไซยาไนด์ก็อาจได้รับอันตรายและหลังจากที่ทดลองแล้วต้องทำความสะอาดไม่ให้สารปนเปื้อนหรือติดตามร่างกายของนักศึกษาค่ะพร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่าไซยาไนด์และยาเบื่อหนูไม่เหมือนกันถ้าหากว่านำไซยาไนด์ไปผสมในอาหารเพื่อวางยาฆ่าสัตว์ผู้ที่ผสมสารพิษป้องกันตัวไม่ดีก็อาจได้รับอันตรายและหากนำไปผสมในอาหารหรือเนื้อสัตว์ก็จะอันตรายกับสัตว์อื่นๆที่ไม่มีพิษด้วยค่ะ
โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นของแข็งนะฮะอ่าซึ่งคุณไอซ์อาจจะเข้าใจว่าเอามาละลายน้ำผสมอาหารแล้วให้สัตว์มีพิษกินลักษณะอย่างเงี้ยอ่าเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะนะฮะสำหรับการไล่สัตว์ใหญ่พวกตัวเงินตัวทองหรือตะขาบหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ มันมีวิธีอื่นที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ ตัวโพแทสเซียมอันตรายนี่ถือว่าอันตรายมากนะฮะถ้า สัตว์ใหญ่นะฮะพวกตัวเงินตัวทองหนูหรืออะไรเนี่ยทานไปแล้ว ออกไปข้างนอกนะฮะไปเจอสุนัขหรืออะไรนะฮะไปกิน เหยื่อกินศพของมันอีกรอบหนึ่งก็เสียชีวิตต่อได้นะครับ
อาจารย์อ๊อดบอกว่าการไล่สัตว์มีพิษทำได้หลายอย่างแค่กำมะถันหรือปูนขาวก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ยังแนะนำดาราดังไอซ์ปรีชญาบอกว่าให้ไปให้ปากคำกับตำรวจถึงเจตนาที่สั่งซื้อไซยาไนด์มาใช้ด้วยค่ะ